ล่าสุดนะครับมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับได้ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอแบบใจฟูเลยนะครับเมื่อเห็นหนุ่มหล่ออย่างโตโน่ภาคินนะครับได้เดินมาแจกจ่ายน้ำนะครับให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับงานนี้เนี่ยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แบบโอ้โหใจฟูมากเลยนะครับซึ่งงานนี้นะครับเจ้าของโพสต์เนี่ยได้ระบุข้อความว่าขอบคุณโตโน่ที่ขับรถตามซอยมาแจกน้ำอีกทั้งนะครับในคลิปเนี่ยยังปรากฏภาพนะครับโตโน่ภาคินเนี่ยได้ถือขวดน้ำนะครับแจกจ่ายให้กับคนในหมู่บ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยใจฟูไปตามๆกันอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อคลิปนี้เนี่ยได้เผยแพร่ไปนะครับชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าครั้งนี้แกไปแบบเงียบๆนะจ๊ะดูที่ความดีที่พี่แกทำนะเราก็ต้องชื่นชมเรื่องอื่นนะก็ให้มันเป็นเรื่องอื่นไปและนี่แหละครับคือบุคคลที่แอดรอมานานนะครับแอดว่าแล้วทำไมไม่มีโตโน่มาสักทีนะยังไงมาจนได้นะครับแอดก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชมโตโน่ด้วยนะครับเพราะสังเกตได้ว่านะครับเวลามีอุทกภัยหรือปัญหาประชาชนที่เดือดร้อนเยอะๆเนี่ยหนุ่มโตโน่เนี่ยจะลงพื้นที่อยู่ตลอดเลยครับเป็นคนดีนะเนี่ยฉันลืมเรื่องเก่าไปแล้วมากันต่อที่1ข่าวเลยนะครับงานนี้ทำเอาแฟนๆฮือฮาเลยนะครับเมื่อสาวปรางปรางทิพย์นะครับได้เปิดแฟนหนุ่มเนี่ยกลางไลฟ์สดขายของอยู่เลยนะครับและบอกว่ากำลังคบหากับแฟนหนุ่มคนนี้อยู่เป็นคนนอกวงการชื่อของเขาก็คือตงฉินคบได้มา2เดือนแล้วจ้าโดยในเรื่องนี้นะครับสาวปางเนี่ยก็ได้เล่าว่าเริ่มจากที่เขาเนี่ยเข้ามากดไลค์ IG เราตอนนั้นเนี่ยเราเห็นเอ้ยหนุ่มคนนี้หล่อดีนี่หว่าก็เลยเข้าไปดูแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีแฟนแล้วคือปางเนี่ยปางเขาก็บอกว่าเราก็ไม่ยุ่งกับคนที่มีแฟนแล้วไงแต่พอมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีแฟนปางก็เลยเป็นคนไปจีบเองเลยถามว่าจะแต่งงานแล้วและปางก็ยังบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องคนสองคนแล้วก็บางทีเนี่ยการคบกันระยะยาวเนี่ยมันไม่สามารถพูดได้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่แต่สำหรับปางในตอนนี้ปางเขาบอกว่าคนนี้ใช่นะสำหรับเรื่องนี้นะครับแอดก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหชาวเน็ตก็ยินดีกันเยอะเลยเนาะแล้วพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยหล่อมากเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอาชีพเขาก็เป็นตำรวจนะครับเท่าที่มันผ่านมาเนี่ยเขาเป็นตำรวจนะและไงแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ยังไงรักกันไปนานๆนะครับซึ่งเรื่องของระยะเวลาคนคบกันในยุคนี้นะเอาจริงๆเราก็เห็นอ่ะปฏิเสธไม่ได้ว่าคบกันนานๆบางทีคนก็มาเลิกกันแบบ 2-3 ปี 4-5 ปี 10 ปีมาเลิกกันตอนแก่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับด้วยสาเหตุหรือปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับส่วนบางคนเนี่ยคบกันแค่ 4-5 เดือน 3 เดือนนะครับแต่แต่งงานกันยาวๆอยู่ด้วยกันมันก็มีนะครับคือในยุคนี้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอยู่ที่ว่าคู่นั้นเนี่ยใจเราจะแข็งแค่ไหนครับใช่ในเรื่องของการเริ่มคบกันอุ้ยเป็นคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยคบกันแค่นี้เองคนไม่จริงหรอกไม่จริงจังหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีจริงแล้วครับตอนนี้เนี่ยพร้อมเมื่อไหร่ก็ลุยเลยจ้า